ชนะเซตเดียวก็ดังได้ทั้งเอเชีย แต่ถ้าชนะทั้งแมตช์ละ 2012 คือครั้งสุดท้ายที่ไทยชนะญี่ปุ่นในรายการวอลเลย์บอลเวิลด์กรังปรี นับจากวันนั้นถึงวันนี้ 13 ปีเต็ม ไทยไม่เคยชนะญี่ปุ่นแม้แต่เซตเดียวในรายการนี้มา 7 ปีติด เราไม่ได้ล้างแค้นเพราะเราไม่เคยแม้แต่จะเข้าใกล้ แต่นี่อาจเป็นปีที่คำสาปถูกทำลาย ปี 2023 ไทยชนะญี่ปุ่น 3-2 ในรายการชิงแชมป์เอเชีย แม้จะไม่ใช่ทีมชุดเต็มของญี่ปุ่น แต่นั่นก็เพียงพอจะจุดไฟแห่งความหวังเพราะชัยชนะครั้งนั้นสร้างคำถามว่าเราใกล้แล้วหรือยัง รุ่นพี่อย่างปลื้มจิตถินขาวเคยพูดไว้ว่า อย่าเปรียบเทียบไทยกับญี่ปุ่น เพราะเขาฝึกกันมาตั้งแต่มัธยมทั้งประเทศเล่นในระบบเดียวกันสิ่งที่เราทำได้คือเรียนรู้เขาแล้วพัฒนาในเวอร์ชั่นของเรา ในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปีนี้ญี่ปุ่นชนะ 4 แมตช์รวดโดยไม่เสียเซตเกมรับเหนียวแน่นเกมรุกแม่นราวจักรกล แก๊ง Power Trio อย่างมายูอิชิคาวะ ยูกิโกวาดะ และโยชิโนซาโตะคือคนที่ทำให้การเจาะแนวรับญี่ปุ่นยากยิ่งกว่าทะลวงเหล็ก พวกเขาเล่นเร็วมีความเข้าใจในระบบแบบฝังในสายเลือด แต่แม้จะน่าเกรงขามแค่ไหนโค้ชเฟิงคุณผู้จัดการทีมชาติไทยเคยเตือนว่า ญี่ปุ่นควรระวังไทย เพราะทีมไทยปีนี้ไม่เหมือนปีไหนที่ผ่านมา ชัชชุอรเคยเล่นในเจลีกให้ทีมฮิเมจิ พิมพิชยาเคยเป็นตัวหลักในโตโยต้าออโต้บอดี้และคุโรเบะ ทัดดาวผ่านการฝึกกับระบบบล็อกญี่ปุ่นมาเต็มๆ และยูฟ่าเคยบอกว่าบอลสูตรของไทยไม่แพ้ชาติไหนในโลก พวกเธอไม่ได้แค่รู้ว่าญี่ปุ่นเล่นยังไงแต่รู้แม้กระทั่งวิธีคิดของญี่ปุ่นเกมนี้คือ รู้เขารู้เรา อย่างแท้จริง โค้ชชินอดีตนักสถิติทีมชาติไทยปัจจุบันย้ายไปเป็นผู้ช่วยโค้ชทีมญี่ปุ่นเขาอาจรู้หมดแล้วว่าไทยใช้บอลสูตรยังไงออกบอลที่ไหนแต่เขายังไม่รู้จักดาวรุ่งอย่างยูฟ่ากับเฟิร์นเขาอาจเคยเห็นบีมและบุมบิมเวอร์ชั่นเก่า แต่ไม่เคยเจอพวกเธอในเวอร์ชั่นที่พร้อมเอาคืนเช่นวันนี้ โค้ชอ๊อดพูดชัดว่าถ้าไทยได้เซตจากญี่ปุ่นได้ถือว่าสำเร็จแล้ว เพราะนี่ไม่ใช่แค่แมตช์เพื่อแต้มแต่มันวัดว่าตลอด 10 ปีของการพัฒนาทีมไทยมาถูกทางหรือไม่ถ้าเราชนะเซตเราชนะระบบและนั่นจะเปลี่ยนโฉมหน้าวอลเลย์บอลไทยไปตลอดกาล บุ๋มบิ๋มกลับมาฟิตอีกครั้งหลังอาการบาดเจ็บหัวไหล่เรื้อรัง ตอนนี้เธอพร้อมรุกรับเต็มรูปแบบ เธอพูดด้วยรอยยิ้มว่า ปีนี้ฉันจะไม่ให้พวกเขาได้แต้มง่ายๆอีกต่อไป 13 ปีแห่งความพ่ายแพ้วันนี้เราไม่ได้สัญญาว่าจะชนะแต่เราสัญญาว่าจะสู้ในแบบของเราจนวินาทีสุดท้ายถ้าคุณพร้อมจะลุ้นชัยชนะประวัติศาสตร์กด subscribe แล้วมาดูด้วยกันว่าไทยจะทำได้ไหม